Gaming Test Huawei P สี่สิบ Pro เล่นเกมเป็นยังไง แล้วมีเกมอะไรให้เราได้เล่นบ้างนะครับ โอเคก็มาอยู่กับตี๋ไอนะครับกับ Huawei P สี่สิบ Pro นะครับตัวนี้เป็นตัวเรือธงจากทาง Huawei เลยนะครับตระกูล พี สี่สิบ นะอ่ะวันนี้เราจะมา test เกมกันครับว่า Huawei P สี่สิบ Pro เนี่ยมันสามารถเล่นเกมอะไรยังไงได้บ้างนะครับเออเกมปรับทรงปรับสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วที่สำคัญนะครับตัว Huawei เนี่ยไม่มีบริการ จี เอ็ม เอส หรือว่า Google Mobile Service ตั้งแต่ Mate สามสิบ แล้วนะครับเราจะมาดูว่า เอช เอ็ม เอส เนี่ยหรือว่า Huawei Mobile Service ของเขาเนี่ยมันจะมีเกมอะไรให้เราได้เล่นได้ test กันบ้างนะครับแต่ก่อนจะไปดูนะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับเรามาพูดถึงสเปคคร่าวๆของตัว Huawei P สี่สิบ Pro นี้สักหน่อยละกันนะครับ Huawei ตัวนี้นะครับเป็นแบบหน้าจอ curve แบบ curve สี่ด้านเลยนะครับนี่ curve ตรงนี้นะครับ curve ซ้าย curve ขวา curve บนนะครับแล้วก็ตรงหัวมุมตรงนี้นะครับ มันจะมีแบบมุมๆขึ้นมากันตรงมุมหัวจอนะครับเออนะ โอเคนี่ก็คือของหน้าจอนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับหน้าจอตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ 90hz ด้วยนะครับเออ 90hz นะก็ ลื่นๆไหลๆนะครับในเรื่องของ ซี พี ยู นะครับ Huawei ตัวนี้เนี่ยใช้ของ Kirin เก้าเก้าศูนย์ ห้าจี นะครับน่าจะเป็นตัวท็อปสุดของตระกูล Kirin แล้วล่ะนะซึ่ง Kirin เขาก็คือ ซี พี ยู ของ Huawei ที่เขาผลิตขึ้นมาเองนะครับให้แรมมาที่แปดกิกนะครับความจุอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหกกิกแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับเออนะนี่ก็คือสเปคคร่าวๆในเรื่องของเอาไว้การเล่นเกมอะไรต่างๆเนาะอย่างที่บอกไปนะครับตัวนี้ไม่มี Google Mobile Service แล้วนะครับจะโหลดแอปโหลดอะไรเนี่ยก็ต้องโหลดจากที่ huaweiappgallery ของเขานะครับมาเดี๋ยวเราไปดูเลยแล้วกันว่า Huawei App Gallery เนี่ยมันจะมีเกมอะไรให้เราได้ลอง test ลองเล่นกันบ้าง นะมันจะมีเกมแบบพวกสามัญประจำเครื่องไหม อาร์ วี พับจี หรือว่า Call of Duty อะไรเงี้ยที่ ดี ไอ ชอบเล่นเนี่ยมันจะมีใน Huawei App Gallery นี้หรือเปล่านะเกมแรกเลยแล้วกันนะ อาร์ โอ วี ครับ search ไปครับ อาร์ โอ วี พาม มีไหมเออ อาร์ โอ วี ยังไม่เข้ามาอยู่ใน Huawei App Gallery นะครับเออ อ่ะไม่เป็นไร พับจี ล่ะ มีไหม พับ จี พับ จี ก็ไม่มีครับเล็กเกมหนึ่งที่ ดี ไอ ชอบเล่นมากๆ Call of Duty มีไหมมีคน search ด้วยนะ Call of Duty New Shooting Game ฮึบมีรูปคล้ายๆมีรูปคล้ายๆ Call of Duty นะแต่ เอ๊ะไม่น่าใช่ ที่เราชอบเล่นปกตินะครับสรุปเลยนะสามเกมเนี่ยที่ชอบเล่นเนี่ย Call of Duty พับ จี อาร์ โอ วี ยังไม่มีใน huaweiappgallery นะครับ และเราจะเล่นอะไรได้บ้างล่ะเนี่ย มีเกมหนึ่งนะครับที่ตี๋ไอชอบเล่นเหมือนกัน นั่นคือ Honkai Impact สาม เฮ้ย Honkai Impact สาม มีครับ เออ นี่ตี๋ไอชอบไปเล่น อ่ะ โหลดเลยแล้วกัน อันนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่ภาพสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่กินสเปคอยู่พอสมควรเลยนะครับ อ่ะ ระหว่างที่เรารอโหลดนะ และถ้าเราอยากเล่นเกมพวกนั้นล่ะ เราจะทำยังไง เออ นั่นน่ะสิ ตรงนี้นะครับ huawei เขาก็มีการ support ตรงนี้นิดนึงนะ ในตัวของนี่ครับ เข้าไปที่เบราว์เซอร์ของ huawei นะครับ ตัว P40 Pro ตรงนี้เนี่ยนี่เขาจะเป็นหน้าแบบ Bing ตัวนี้นะครับ เป็นการค้นหาแบบ Bing นะ เพราะไม่มี Google แล้วนะครับ เขาก็จะมี save หน้าเว็บต่างๆ ที่เราสามารถไปโหลดแบบ เอ พี เค และลงแยกอีกทีก็มีนะครับ นั่นก็คือในส่วนของแอป Tekken เอ พี เค Pure นะครับ เอ พี เค Mon นะครับ เออ อันนี้ก็สามารถไปดูไปโหลดแอปพลิเคชัน หรือว่าเกมต่างๆ ให้เราเล่นได้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่ามันบางทีบางแอปเนี่ยมันไม่ใช่ของเซิร์ฟเวอร์ประเทศไทยนะครับ นี่อย่าง เอ พี เค Pure เนี่ยก็เป็นอีกอีกแหล่งหนึ่งที่สามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับ ดูอีกทีนี่คือเกมนะ แต่พวกแอปธนาคารธนาคารอะไรแบบนี้เนี่ยก็มามากันให้อยู่นะครับเดี๋ยวที่จำเป็นจริงๆอ่ะแต่ Facebook อย่างเงี้ยไม่มีนะครับ ไลน์ Twitter Instagram อย่างเงี้ยไม่มีนะครับ ต้องลองไปดูที่ เอ พี เค Pure กันก่อนแล้วกันนะ Facebook จะมีไหมอ่า ใน เอ พี เค Pure นะครับ มี Facebook ให้เราโหลดนะ ต้องมาโหลดแยกจาก เอ พี เค Pure แล้วกันนะครับ Instagram ก็น่าจะมีแหละ พับ จี ในนี้ล่ะ มีไหมอ่า พับ จี พับ จี ใน เอ พี เค Pure มีนะครับ ซึ่งมันก็มี พับ จี อะไรหลากหลายมากเลยแหละเราก็ต้องดูดีๆอีกทีนะครับว่า พับ จี ตัวไหนเนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์ของอะไรนะครับนี่จริงๆก็มีเนี่ย พับ จี Mobile เค อาร์ ก็น่าจะเป็นของเกาหลีนะครับ พับ จี Mobile ที่เป็นค่ายของ ยู เอ็น จี เกมเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าเป็นของเซิร์ฟไหนนะ แต่ถ้าดูจริงๆก็อาจจะเป็นตัวบนสุดนะครับ ที่น่าจะเป็นของเซิร์ฟไทย โอเค ลองโหลดมาแล้วกัน อ่ะ อีกเกมหนึ่งแล้วกัน Call of Duty นะ ยังไม่ยอมแพ้ อ่า มีคนหาด้วยนี่ Call of Duty มีใน เอ พี เค Pure นะครับ มาโหลดเลย ก็มีการติดตั้งไฟล์ โอ บี บี อะไรสักอย่างนะครับ ก็เป็นไฟล์สำหรับที่เขา patch มาไว้ลงแบบที่ไม่ได้ต้องลงผ่าน Google Play Store นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ สาม เกมก่อนแล้วกันนะ มาดูกันที่ Honkai Impact แล้วกันนะ มา ซึ่ง Honkai Impact เนี่ยจริงๆเป็นเกมของประเทศจีนนะครับ เออ นี่ สีสันหน้าตา เออ นี่ เป็นภาษาไทยนะครับ อ่ะ พอโหลดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเข้ามาอยู่หน้านี้นะครับ Huawei ไอ ดี นะครับ ต้องใส่ Huawei ไอ ดี ก่อนนะ เออ เวลาเราได้เครื่องมานะครับ ก็ต้องสมัคร Huawei ไอ ดี นะ และจริงๆอ่ะ ไอ ดี เกมนี้อ่ะของ ตี๋ไอ นะครับ มันผูกอยู่กับ Facebook ครับ ที่เล่นมาตั้งตั้งแต่เครื่องก่อนๆนู้นแล้วครับ มันผูกกับตัว Facebook และเครื่องนี้ต้องใส่ Huawei ไอ ดี ซึ่งข้อมูลจากทางของ ไอ ดี Facebook ไม่ตามมาแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปโหลด Facebook ก่อนแล้วกันนะ ใน เอ พี เค Pure Facebook ดูซิ มันจะมาให้เราจริงๆไหมถ้ามันไม่มานี้ แย่เลยนะอ่ะ ก็ติดตั้ง Facebook ไปนะครับโอเค ถ้าใครอยากเล่น Facebook นะครับเราก็สามารถโหลดจาก เอ พี เค Pure นะครับก็เล่น Facebook ได้ นะ อ่ะตอนนี้เราโหลด Facebook มาเรียบร้อยแล้วมาดูกัน Honkai Impact ปกติล็อกอินผ่านทาง Facebook เนี่ยมันจะยังเรียกหา Huawei ไอ ดี อยู่หรือเปล่านะครับมี Facebook เถอะมี Facebook เถอะนะจริงๆถ้าไม่มีนี่เริ่มเล่นใหม่เลยนะอ่านี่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 ยังไงเราก็ต้องล็อกอิน Huawei ไอ ดี ถ้าล็อกอิน Huawei ไอ ดี ผ่าน Facebook อ่ะ โอ้โห มันก็จะเยอะแยะยุ่งยากเต็มไปหมดเลยนะครับ อ่ะ ก็ล็อกอินผ่านทาง Huawei ไอ ดี เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะรอโหลดกงโหลดเกมกันสักนิดนึง โอเคครับดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะข้อมูลเกมป่ะก็ต้องเข้าใหม่กันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ ดาวน์โหลดเมื่อกี้ใช้เวลาไปสักพักหนึ่งเลยนะครับโอ้โหเริ่มร้อน มายินดีต้อนรับกลับดูซิล็อกอินอะไรยังไง อย่าบอกนะ อย่าบอกว่าต้องเริ่มใหม่นะ ทุกๆคนครับมันต้องเริ่มใหม่ครับมันต้องเริ่มเล่นใหม่จาก Huawei ไอ ดี เลยครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอ่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเกมเนี้ย Honkai Impact ตัวนี้เนี่ยใน iPhone สิบเนี่ยหรือว่าเครื่องที่จะไอใช้เนี่ยมันล็อกอินผ่านทาง Facebook ไงเกมต่างๆมันอยู่ใน ไอ ดี Facebook หมดเลย แล้วแบบตัวละครตัวละครอะไรเงี้ยเราก็ไปไกลแล้วไงเราก็ไม่อยากกลับมาเล่นใหม่ใช่ไหมล่ะเราก็อยากได้ save เดิมกลับมาใช่ไหมแต่ใน Huawei P สี่สิบ Pro อ่ะมันเหมือนว่าเราต้องกลับมาเล่นใหม่ เลยผ่านทาง Huawei ไอ ดี อ่ะแต่สีสันภาพความลื่นไหลโอเคไม่เป็นไร อืมมา ลองเล่นเริ่มเล่นใหม่ละ อ่าโอ้โหลื่นมากนะแต่ลื่นนะ เออแต่ลื่นนะว่าไม่ได้ มันลื่นนะแต่ก็อย่างที่บอกไปว่า save เกมที่เราเคย login จากทาง Google เอ่ยหรือว่าทาง Facebook เอ่ยนะครับมันก็จะหายไป ก็ต้องเริ่มเล่นใหม่แบบนี้นะครับอ่าหัดหัดกันใหม่เลยแต่เรื่องกราฟงกราฟิกความลื่นไหลอ่ะโอ้โหลื่นชัวร์ หัวแตกเลยครับการ touch การหมุนอะไรต่างๆเนี่ยโอ้ติดมือมาก แต่ต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับว่า ลำโพงของตัว P สี่สิบ Pro ตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพงแบบ mono นะครับเป็นลำโพงแบบตัวเดียวไม่ใช่สเตอริโอนะครับมันก็จะออกตรงเนี้ยฝั่งขวาตรงเนี้ยตรงด้านใต้ตรงนี้ครับมุมขวาข้างบนเนี่ยนะ แค่ที่เดียวนะครับ ใครที่เคยเล่นแบบว่ามือถือแบบสเตอริโอมาเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าขัดขัดใจนิดนึงนะครับ ยิ่งเอาไปเล่นเกมแบบพวก พับจง พับจี Call of Duty อะไรเงี้ยที่มันต้องใช้การแยกแยะซ้ายขวาอะไรเงี้ยก็อาจจะขัดใจอยู่นิดนึงนะ แยกแยะไม่ออกว่าไหนซ้ายไหนขวาเท่าไหร่นะครับ เราไปดูกันที่ พับ จี แล้วกัน อันนี้หลายๆคนน่ะอาจจะอยากเล่นนะครับ อาจจะชอบเล่น พับ จี ดูดิ จะเป็นเหมือน Honkai Impact หรือเปล่าว่าไม่สามารถล็อกอินกับทาง Facebook ได้นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ย ง่ายๆไง เวลาล็อกอินผ่านเกมผ่านอะไรเนี่ย มันมีให้ล็อกอิน Facebook อ่ะก็ล็อกอินผ่าน Facebook ไปเลย โอเค ดาวน์โหลดข้อมูลเสร็จเรียบร้อยสำหรับตัวเกม พับ จี นะ อ่า โอเค เรียบร้อยนะครับ โหลดเสร็จเรียบร้อย ซึ่ง เฮ้ย พับ จี Mobile นะ มีล็อกอินผ่าน Facebook นะครับ เฮ้ย ได้ไหม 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 เอ้ย ได้ด้วย เฮ้ย นะ โอเค อย่างน้อย พับ จี ก็ยังล็อกอินกับ Facebook ได้นะครับ เผื่อใครอยากเล่น พับ จี นะ แต่อย่าง Honkai Impact เมื่อกี้ตี๋ไอชอบเล่นมากเลย แต่มันล็อกอินผ่าน Facebook ไม่ได้อะเซฟกงเซฟเก่าก็หายไปหมดเลยนะครับ อ่ะ เรื่องของการตั้งค่ากราฟิกต่างๆนะครับ อ่า Ultra เอช ดี ไม่ได้นะครับ เรื่องของภาพกราฟิกได้ เอช ดี อาร์ เอช ดี นะครับ frame rate ได้ที่ Ultra นะครับ เอช ดี ก็ได้ที่ Ultra นะ สมดุลก็ได้ที่ Ultra นะครับ ส่วนกราฟิกดีเนี่ย ปรับ frame rate ได้สูงสุด หกสิบ เฟรมเลยนะครับ อ่ะ จัดกันเลยแล้วกัน สักหนึ่งตา อืม นี่ เอฟ พี พี เฟรมลง frame rate นะครับ ท้องฟงท้องฟ้า สีสัน สวยสดงดงาม แต่ก็ไปลอง Honkai Impact มาแล้วนะครับ ก็เครื่องก็ร้อนอยู่นะ อุ่นๆเลยแหละ ข้างหลังเนี่ย ตอนโหลดอะไรเงี้ย โหลดกงโหลดเกมเงี้ย มันก็ใช้ทรัพยากรเครื่องเยอะในการดาวน์โหลดนะครับ เรื่องข้อมูลข้อมูลที่โหลดเข้ามาอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ ซี พี ยู มันร้อนๆขึ้นมานิดนึงนะครับ อ่า โหลด map แป๊บเดียวเลยนะครับ ปกติถ้าเครื่องที่ไม่ค่อยแรงจริงๆ แล้วปรับแบบนี้เนี่ย โหลดเกาะตรงนี้จะกระตุกนิดนึงเลยนะครับ แต่เมื่อกี้ไม่กระตุกเลยนะ อืม การโหลด map การโหลดแผนที่ ก็ถือว่าสบายๆนะครับ เดี๋ยวปรับเป็นแบบว่าดี แล้วก็ frame rate สูงสุดกันสักนิดหนึ่ง โอ้โห อย่างลื่น บอกเลยว่าอย่างลื่น นี่ครับสะบัดปุ๊บนี้ อย่างลื่นนะฮะ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าตัวลำโพงของ Pสี่สิบ Pro ตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบบโมโนนะครับ ออกอยู่ฝั่งเดียว เราก็จะแยกเสียงเท้าว่าแบบศัตรูเดินมาจากฝั่งไหนไม่ค่อยออกนะครับ เอาเดินตามหลังเรามาเลยนาย พับ จี นะครับเล่นได้ลื่นๆปรื๊ดๆไหลๆนะแล้วก็สามารถล็อกอินผ่าน Facebook ได้ด้วยนะครับมากันที่เกม Call of Duty เกมที่ ตี๋ไอโปรดปรานนะครับ <laughs> อ่ะมาอนุญาตอนุญาตให้เรียบร้อยนะครับ เอ๊ะ ทำไมรู้สึกว่าเหมือนมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับถ้าคุ้นๆจำได้ว่าที่ตี๋ไอเล่นทุกทีมันจะเป็นภาษาไทยหรือเปล่า อ่ะ อ่ามีให้ล็อกอินผ่าน Facebook นะครับมีเกรด Call of Duty แล้วก็ล็อกอินผ่าน Facebook ได้ด้วย โอเค เหมือนตัว Call of Duty ที่โหลดมาจาก เอ พี เค Pure นะครับมันจะเป็น Call of Duty ของเซิร์ฟต่างประเทศนะครับมันไม่ใช่เซิร์ฟเดียวกันกับที่เราเล่นจาก Android หรือว่าเล่นแบบ iOS ปกติก็คือเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับมันก็เลยเล่นด้วยกันไม่ได้ถือว่า Call of Duty มันเป็นของเซิร์ฟนอกอะมันเล่นไม่ได้ทำยังไงอะไปดูกันที่อีกเกมนึงแล้วกันที่คนน่าจะชอบเล่นกันเยอะ อาร์ โอ วี อ่า อาร์ โอ วี มีนะครับ Arena of Valor นะโหลดดูครับแต่ก็กลัวมันจะไม่ใช่เซิร์ฟ ในประเทศไทยเหมือนกับ Call of Duty นะสิอ่ะ ยอมรับไปแล้วกัน ดูจากทรงแล้วเนี่ยนะเป็นภาษาอังกฤษอีกแล้วนะครับจะเป็นเซิร์ฟนอกอีกหรือเปล่าอ่ะเราติ๊กไปที่เอเชียแล้วกันอ่ะ ชัดเจนเลยนะครับ ว่าเหมือนจะไม่ใช่ อาร์ โอ วี ในเซิร์ฟไทยที่เรารู้จักกันนะเอาเป็นว่าก็ดูจาก ซี พี ยู อะไรต่างๆแล้วก็จากการเล่น พับ จี เนี่ย น่าจะเล่น อาร์ วี ได้ลื่นๆสบายๆนะครับแต่จะเป็น อาร์ วี ที่โหลดมาจาก เอ พี เค Pure เนี่ย จะไม่ใช่ อาร์ วี ที่เราเล่นกันทุกทีนะโอเค มาสรุปกันเลยแล้วกันนะว่าการเล่นเกมของ P สี่สิบ Pro นะ Huawei P สี่สิบ Pro ตัวนี้นะครับเล่นเกมได้ลื่นๆสบายๆปรับสุดได้แน่นอนใครจะซื้อไปเล่นเกมก็เล่นเกมได้ลื่นๆแต่ติดปัญหาอยู่อย่างนึงนะ ซึ่งเกมหลายๆเกมนะครับที่เราเล่นกันหรือว่าเราคุ้นกันกับทางเล่นบน Android ยี่ห้ออื่นนะครับหรือว่าเล่นบน iOS เนี่ย ใน Huawei P สี่สิบ Pro หรือว่าตั้งแต่ Huawei Mate สามสิบ มาเนี่ยแอปที่เราคุ้นๆกันนะอาจจะไม่มีนะครับแต่เราก็สามารถไปโหลดแยกต่างๆในแหล่งที่เขาแนะนำมานะครับอย่างเช่น เอ พี เค พี แอล เนี่ยแต่ก็นั่นแหละเกมบางเกมก็ไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะครับและถึงแม้จะเป็นเกมที่เป็นภาษาไทยแต่ก็ไม่สามารถล็อกอินผ่าน Facebook ได้ในบางเกมนะครับอย่างเช่น Honkai Impact เนี่ยแล้วก็ อาร์ วี ก็ไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะครับ Call of Duty ก็ไม่ใช่เซิร์ฟไทยมีเกมที่เล่นได้อย่างเดียวก็คือ พับ จี Mobile เออสำหรับใครที่จะซื้อ P40 Pro ตัวนี้มานะครับก็อาจจะต้องพิจารณากันนิดนึงว่าถ้าเราเอามาเล่นเกมหรือว่าเล่นแอปต่างๆเนี่ยเราต้องดูยังไงบ้างว่าแอปตัวนั้นน่ะรองรับหรือเปล่านะในการล็อกอินต่างๆนะครับเพราะแอปส่วนมากเนี่ยปกติมันก็มีให้ล็อกอินผ่านทาง Facebook ใช่ไหมแล้วมันล็อกอินไม่ได้นะครับเอออันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอีกนิดนึงนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ถือว่าน่าจะมีประโยชน์มากๆสำหรับใครที่กำลังเล็งๆตัว Huawei P40 Pro ตัวนี้อยู่นะครับก็จะได้เอามาพิจารณาว่าเฮ้ยแอปที่เราต้องการใช้หรือว่าเกมที่เราต้องการเล่นเนี่ย P40 Pro ตัวนี้เนี่ยมันใช้งานได้หรือเปล่านะครับอ่ะฝากแชร์คลิปนี้ไปให้คนอื่นๆได้รู้กันด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับสำหรับวันนี้ตี๋ไอซ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ